ว่าไปดูเรื่องของการค้นหากันต่อค่ะ หลังจากเมื่อคืนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1คนนะคะบนซากอาคารโซนดีค่ะ หลังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสตง.แห่งใหม่ย่านจตุจักรที่พังถล่มลงมานะคะ ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยเพิ่มเป็น 15 คนแล้ว ทีมค้นหาก็ยังคงเร่งช่วยเหลือผู้สูญหายอีก 72 คนท่ามกลางความหวังของครอบครัวผู้รอดชีวิตค่ะ ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพรทิวากันทิยาใจรายงานมายังจุดเกิดเหตุค่ะ คุณพรทิวาคะเชิญค่ะ
ค่ะปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารวันนี้ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งวันนี้การปฏิบัติงานหน้างานก็ยังคงแบ่งเป็น4โซนทำงานเหมือนเดิมนะคะก็จะมีโซน A B C D ค่ะมีการใช้เครื่องจักรหนักรถเครนนะคะรถครีบเปิดหน้างานโดยใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะประมาณหลายร้อยนายเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีการใช้เรดาร์ค้นหาสัญญาณชีพใช้อุปกรณ์กู้ภัยตัดเจาะเพื่อเข้าถึงกรณีพบผู้ประสบภัยค่ะล่าสุดการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารก็ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลรายงานจากกรุงเทพมหานครหรือว่ากทมนะคะเมื่อเวลา 8:40 น.ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่15รายและยังมีผู้สูญหายอีก72รายที่อยู่ระหว่างการค้นหาค่ะช่วงเช้าวันนี้เองนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางมาเยี่ยมญาติผู้ประสบภัยที่บริเวณจุดพักคอยด้านข้างของห้างสรรพสินค้า JJ Mall นะคะซึ่งก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุตึกถล่มแห่งนี้เลยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเขตจตุจักรถึงขั้นตอนการรับรองญาติพร้อมเข้าเยี่ยมให้กำลังใจกับญาติผู้ประสบภัยที่มาอยู่ที่จุดพักคอยดังกล่าวค่ะ ด้านการจราจรวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้เปิดช่องทางฝั่งขาเข้าให้รถยนต์สามารถสัญจรได้1ฝั่งค่ะแต่ยังคงมีการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนซากปรักหักพังอยู่ตลอดพลตำรวจเอกอดิงามจิตสุขศรีที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงขอความร่วมมือให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังขณะเดินทางผ่านจุดนี้เนื่องจากช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว1ครั้งลองไปฟังเสียงค่ะ
สิ่งที่เราพยายามทำเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนโดยเฉพาะพื้นที่ภายใน ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ ต้องมีผู้ชำนาญมาให้คำแนะนำแล้วก็ค่อยๆทำไป แต่ถ้าเกิดถึงโหมดของความเร็วเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วครับว่าเครื่องจักรใหญ่กำลังจะเข้า
เดี๋ยวจะมีการส่งรถเครื่องจักรใหญ่เข้ามาเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ เรื่องภายในผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงครับ
แต่ว่าทีมนานาชาติอะไรยังอยู่กัน
เราอยู่ครบครับแล้วก็มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกำลังตลอดครับ
ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.นะคะ เจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมืองของกระทรวงมหาดไทยก็ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่จุดเกิดเหตุ พร้อมกับนำอุปกรณ์ตัดโลหะและอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเก็บตัวอย่างวัสดุ เพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของการถล่ม โดยการตรวจสอบครั้งนี้จะร่วมมือกับสำนักการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าขั้นตอนแรกเนี่ยจะสำรวจพื้นที่ที่สามารถเข้าไปเก็บตัวอย่างวัสดุได้อย่างเช่นเหล็กและก็คอนกรีตค่ะ โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ทั้งนี้นะคะก็ยังมีแผนที่จะนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาเสริม เพื่อช่วยในการรื้อย้ายซากอาคาร ขณะที่ทีมเจ้าหน้าที่นะคะกู้ภัยนานาชาตินะคะก็ยังคงปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง แล้วก็มีการหมุนเวียนกำลังช่วยเจ้าหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องค่ะ สถานการณ์ขณะนี้นะคะก็ยังคงเป็นไปอย่างเร่งด่วนนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงทำงานแข่งกับเวลา ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็เคยได้ระบุไว้ว่าไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องของตัวเลขนะคะ แต่อยากให้เราทุกคนเนี่ยโฟกัสตอนนี้ว่าทุกคนยังมีความหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตนะคะ ทีมข่าว NBT ของเราก็จะคอยเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่หน้างาน รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นระยะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพรทิวากันธิยาใจนะรายงานมายังจุดที่เกิดเหตุนะอาคารสตง.หลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างพังถล่มลงมาถ้านับจากวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยยังทำงานกันอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากในส่วนของนานาชาติด้วยนะคะ